ชาวบ้านตำบลสาคูและตำบลกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต รวมตัวกันหารือ หลังมีหนังสือจากกรมป่าไม้ อนุญาตให้กองทัพเรือภาคที่ 3 ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สวนป่าบางขนุน รวมกว่า 3,700 ไร่ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมา รองนายกอบต.สาคู ตัวแทนชาวบ้านและหนึ่งในผู้ได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้น บอกเล่าว่า ปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากพื้นที่กว่า 3,700 ไร่นั้น ทับซ้อนกับพื้นที่ของชาวบ้านที่ตั้งบ้านเรือนและมีที่ทำกินในพื้นที่เดียวกันกว่า 200 ครัวเรือน และที่ผ่านมาพยายามคัดค้านการขอใช้พื้นที่มาตลอด แม้ยังไม่ชัดเจนว่าจะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนใด ชาวบ้านรับรู้เพียงว่าหากพื้นที่ทั้งหมดกลายเป็นพื้นที่ทหาร นั่นหมายถึงพวกเขาอาจจะต้องย้ายออก ทั้งที่อยู่อาศัยและทำกินตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ และเคยได้รับการสำรวจและมีผู้ถือครองเอกสารที่ดินทำกินในเขตป่าไม้ 4 หรือทป.4 ตั้งแต่ปี 2541 มาแล้วก็ตาม
ขอเรียกร้องสิทธิ์ความเป็นธรรมเนี่ยตามกรอบข้อกฎหมายที่เป็นนโยบายของรัฐ แท้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น30 มิถุนา 2541 ซึ่งเป็นมติคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาชาวบ้าน บุกรุกทำกินอาศัยในเขตป่าหรือแม้แต่ว่า ปี 2558 ที่รัฐบาลโดยคสช.เนี่ยก็ได้ออกระเบียบสำนักนายกในเรื่องของคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติหรือเราเรียกว่าคตช.นะครับทีนี้เนี่ย ชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปบุกรุกนะเขาก็ได้มีการสำรวจพิสูจน์สิทธิ์สอบสวนรังวัดกันมาตลอดตั้งแต่ปี 41 นะสองตำบลนี้ก็ในขณะนั้นเนี่ยก็ได้สิทธิ์ไป 265 ครอบครัวนะครับ
ก่อนหน้านี้สภาท้องถิ่นอบต.สาคูและอบต.เทพกษัตรี เคยเห็นชอบให้กองทัพเรือภาคที่ 3 ใช้ประโยชน์ที่ดิน เนื่องจากเข้าใจว่าจะใช้ประโยชน์ที่ดินเพียง 500 ไร่ แต่กรมป่าไม้กลับอนุมัติให้ใช้พื้นที่ทั้งหมด จึงต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรม ด้านเสนาธิการกองทัพเรือภาคที่ 3 ชี้แจงกรณีที่เกิดขึ้นว่า พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนจำนวน 3,763 ไร่ที่ได้รับอนุญาตให้ทำประโยชน์จากกรมป่าไม้นั้น จะใช้เป็นที่ตั้งหน่วยเคลื่อนที่ของจังหวัดภูเก็ต แต่ใช้พื้นที่เพียง 500 ไร่ ส่วนที่เหลือกรมป่าไม้มอบหมายให้ดูแลพื้นที่พิทักษ์รักษาป่า ผู้ที่ถือครองพื้นที่เดิมจึงสามารถเข้าไปดำเนินการได้ตามปกติ
ต้องตรวจสอบว่าพื้นที่ที่เขาอ้างว่าเข้าไปใช้ประโยชน์นั้นมีเอกสารครอบครองอย่างไรถ้าเขาได้มาโดยชอบธรรมเนี่ยเราก็ต้องคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนส่วนพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนเราก็ต้องหาทางที่จะช่วยเหลือเขานะครับเพราะนั้นตรงนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับการประชุมวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นหลังจากที่กองทัพเรือได้รับอนุญาตให้เข้าไปใช้ในประโยชน์เนี่ยตั้งแต่วันที่1มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา
วันนี้ผมก็ได้ ตัวแทน
พร้อมกันนี้พลเรือตรีภุชงค์ยังระบุว่าหลังจากนี้จะตั้งศูนย์รับข้อมูลข่าวสารเพื่อรวบรวมข้อมูลของชาวบ้านในพื้นที่ที่ยืนยันตัวตนเข้าไปอยู่อาศัยและใช้ที่ทำกินในป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนอย่างถูกต้องอีกครั้งเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเป็นธรรมต่อไป